อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาหุนตุญาตโย ให้เฮาเว้าในใจเฮาอิทังเมญาตินังโหตุญาติโยคือหมายถึงว่าขออุทิศส่งกุศลให้แก่ญาติของข้าพเจ้า ต่อไป <coughs> อ้าวหยาดน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปริ ปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตัง ตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโล
โอ อาจารย์สามบาโล
โก
โอ
วินั
วินาสตุ
สตุมาเต ภวะ วันตรายโย
โย
นสุขี
สุขี
ที
ทิกาโยโก
ขันยุโกนภวันอภิวันตนาสี
มวะอภิ นาเส
นิ
นิ
สนิจันวุธรรมปจานยิโนจตารโธรรม
สนิจันโวน
วัฏันตินันยุวันโนสุขัง ภะละ
อาญานจะโก
ทักขินาเทียนนาสังฆามนิสุปฏินทิตาเทียนคราตานิตา
ตากิน อาย
ยัตสถานโส
โส
นุปกาปฏิโส
อุปกาปฏิโส
ญาติธรรมโมจะอัญญานิตาจิโตเป
ยาติ อาญานิตาติโต เปตานะปุ
ตานปุ ฉันจักตานุรานลามพลันจะภิกขุนมันโนปะเทียนนะ
จักตาปุราลาปลันจะ โกนามัน นางตัวเม
ตุมเห็นนิปุญญามปสุตานนันนาปกันต
หิปน ปกันติปิวตุสาปมังคล
ปมังคาราราคันตุสัมปเทนวัตานสัพพพุทธานุภานเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ตุสาป นุภาเวนัส เยภ วตุสาปมังคลา
คาราราคันตุสัมปเท
ตุสาป เท
นวัตานสัพพธัมมานุภาน
สัพพะ นุภาเว
นัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคาราราคันตุสัมปเทนวัตานสัพพสังฆา
นัส เยภวันตุ ตุสาป
นุ ภานเวนัสทาโสติภวันตุเต
ปฏิสังขโยนิโสปินดาปตา
ปาตามปฏิเสวามิ
เน
เนนบานทวานญาณมัทายญมันนานาญวิภูสนายาญาณวาเทนวานิมานสการญาณสาธิติญาณญาปนายะ
ยานามัตตายานามัต ยาวิ สุปา
รัตติยาพรหมจริยานุขหายา อิติปุราณันจะเวทนามปฏิหังคามินวะจะเวทนานะอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัตตาจะพาสุวิหารโรจาติ ตรวจน้ำอีกเด้อบัดนี้เด้อตรวจน้ำอีกเด้อบัดนี้เด้อตรวจน้ำให้เปตญาติเด้อบัดนี้เด้อเอาเดี๋ยวพ่อสิพาตรวจ
อิมินาปุญญากรรมเมนะโอปัจจยาคุณุตระ อาจาริโยกาปาลาสัมตาปิตาปิยตกาปิยามามังสุริโยจันทมัย สนราปิจาธัมมมาลาจาอินทาจติตลาอิมินาปุญญากรรมเนนะอิมินาอุทิตินาจาอิปหังสุระเพเจวาตนุปาทานาเสตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิปะโตมะมังนาสันตุสัพพทายวายัสสะสโตภวิเวมโอโสกิตาสติปัญญาสเลโกวิริยมินา มาลาภ
พันตุนุกาสังกาตุนจันวิริเยสุเม
อุตาติปาวโรนะ
ธัม
โมนาโตวารุตโม นาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆ
นาโต
ตโลมมังเตโสตมานุภาเวนะ อาโลกสังลพันตุ
มา เอาไหว้พระมา
เอาไหว้พระพร้อมกันเด้อวัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ้าวบาดนี้พระเพิ่นสิไปรับโอ้เอาเขามาจกบาทเด้อนี่ ที่ไหวคุณกระมังมาพระถาดมา นี่เพิ่น